สวัสดีครับทุกคน ผมแพทย์หญิง มาลินี อนันตกูล วันนี้ผมอยากพูดคุย เรื่องที่หลายท่านอาจรู้สึกอึดอัดที่จะเปิดปาก แต่มันสำคัญมากๆสำหรับสุขภาพของคุณ โดยเฉพาะถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป เมื่อสัปดาห์ก่อนมีคุณลุงท่านหนึ่งอายุ หกสิบแปด ปี มาพบผมที่คลินิก ท่านบอกว่าเหนื่อยง่าย นอนไม่หลับ สมองไม่ค่อยแจ่มใส แต่พอผมถามคำถามหนึ่งคำถาม ท่านก็หยุดพูดแล้วบอกว่า หมอครับ ไม่มีใครบอกผมเลยว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันได้ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าคำถามนั้นคืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญกับสุขภาพของคุณมากขนาดนี้ ก่อนอื่นเลย ผมอยากบอกว่าสิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย ไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรม แต่มันเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองที่ถูกต้อง เข้าใจร่างกายของตัวเอง และรู้ว่าอะไรดี อะไรไม่ดีสำหรับคุณในวัยนี้ ผมทำงานด้านสุขภาพผู้สูงอายุมานานกว่า สิบห้า ปี พบเจอคนไข้มากมาย และสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นคือ หลายท่านไม่กล้าถามคำถาม ไม่กล้าพูดถึงเรื่องส่วนตัว แล้วปล่อยให้ปัญหาสะสมไปเรื่อยๆ จนกระทบสุขภาพ วันนี้ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้โดดเดี่ยว และคุณสมควรจะมีชีวิตที่แข็งแรง มั่นใจ และมีความสุข มาเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้คือ การช่วยตัวเองในผู้ชายสูงอายุ ผมรู้ว่าหลายท่านอาจรู้สึกอึดอัด แต่ให้ผมบอกตรงๆว่า นี่คือสิ่งที่แพทย์ทุกคนต้องการให้คุณรู้ แต่บางทีเวลาไม่พอ หรือไม่มีโอกาสพูดถึงในห้องตรวจ คุณลุงท่านที่ผมเล่าไปตอนต้น ท่านบอกว่าช่วงหลังๆ รู้สึกเหมือนสมองไม่ค่อยใส ทำอะไรไม่ค่อยจดจ่อ นอนไม่หลับ พอตื่นมาก็เหนื่อยเหมือนเดิม ท่านคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องของอายุที่มากขึ้น แต่พอผมเริ่มถามเรื่องนิสัยส่วนตัว พฤติกรรมทางเพศ ท่านคะอิ อยู่ครู่หนึ่ง แล้วยอมรับว่าท่านช่วยตัวเองบ่อยมาก บางวันถึง สี่ห้า ครั้ง และรู้สึกว่าถ้าไม่ทำจะคิดอะไรไม่ออก นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจ การช่วยตัวเองเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่เมื่อคุณโตขึ้น ร่างกายเปลี่ยนแปลง ฮอร์โมนเปลี่ยน วิธีที่ร่างกายตอบสนองก็เปลี่ยนไปด้วย สิ่งที่เคยเป็นเรื่องปกติตอนอายุ สามสิบ ถึง สี่สิบ อาจไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไปตอนอายุ 六十到七十 ผมจะอธิบายให้คุณฟังแบบง่ายๆนะครับ ตอนคุณอายุน้อยๆ ระดับเทสโทสเตอโรนในร่างกายสูง ร่างกายฟื้นตัวเร็ว หัวใจแข็งแรง หลอดเลือดยืดหยุ่น แต่พอคุณอายุมากขึ้น เทสโทสเตอโรนลดลง ประมาณอายุ สี่สิบ ปี เริ่มลดลง ปีละ หนึ่งถึ สองเปอร์เซ็นต์พอถึงอายุ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ปี บางคนระดับฮอร์โมนอาจเหลือแค่ ห้าสิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของตอนหนุ่มๆ แล้วมันส่งผลยังไง คุณต้องการการกระตุ้นมากขึ้น ใช้เวลานานขึ้น บางทีต้องดูสื่อลามกที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะสิ่งเดิมๆ ไม่กระตุ้นอีกแล้ว นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า desensitization หรือความไวที่ลดลง ตอนนี้ให้ผมอธิบายเรื่องสมองกับระบบรางวัล เวลาคุณมีความสุขทางเพศ สมองจะหลั่งโดพามีน นี่คือสารเคมีที่ทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกพอใจ แต่ถ้าคุณกระตุ้นระบบนี้บ่อยเกินไป สมองจะเริ่มต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคนที่ติดน้ำตาล ยิ่งกินยิ่งอยากได้มากขึ้น แล้วเมื่อคุณมีอายุมากขึ้น ระบบโดพามีนก็ทำงานช้าลงด้วย คุณต้องกระตุ้นมากขึ้น จึงจะได้ความรู้สึกเดิมๆ นี่คือวงจรอุบาทที่หลายคนติดอยู่โดยไม่รู้ตัว ให้ผมยกตัวอย่างให้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ คุณลุงอีกท่านหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบสอง ปี มาปรึกษาผมเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะ แพทย์หัวใจบอกว่าหัวใจยังแข็งแรงดี แต่มีอาการเหนื่อย เพลีย อ่อนล้า พอผมถามลงรายละเอียด ปรากฏว่าท่านช่วยตัวเองทุกวัน บางวันสองครั้ง ท่านคิดว่ามันจะช่วยให้นอนหลับ แต่กลับกลายเป็นว่า ท่านนอนไม่หลับมากขึ้น เหนื่อยมากขึ้น และหงุดหงิดง่ายขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อคุณมีจุดสุดยอด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนหลายตัว รวมถึงพรอแลคติน ฮอร์โมนตัวนี้ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย อ่อนล้า และมันจะอยู่ในระบบนานขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออายุมากขึ้น ถ้าคุณช่วยตัวเองบ่อยมาก พรอแลคตินจะสะสมในร่างกายทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา ไม่มีแรง ไม่อยากทำอะไร นอกจากนี้ยังมีผลกับการนอนหลับ หลายคนคิดว่าการมีจุดสุดยอดจะช่วยให้นอนหลับ มันจริงในระยะสั้น แต่ถ้าคุณทำบ่อยเกินไป คุณภาพการนอนจะแย่ลง คุณจะหลับตื้น ตื่นง่าย พอตื่นมาก็ไม่สดชื่น แล้วเรื่องต่อมลูกหมากล่ะ นี่สำคัญมากครับ ผู้ชายอายุ หกสิบ ขึ้นไป เกือบทุกคนจะมีต่อมลูกหมากโตขึ้น นี่เป็นเรื่องปกติตามอายุ แต่ถ้าคุณกระตุ้นบริเวณนั้นบ่อยเกินไป มันจะทำให้อาการแย่ลงได้ คุณอาจปัสสาวะบ่อยขึ้น ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะตอนกลางคืน ซึ่งก็กระทบการนอนหลับอีก ผมมีคนไข้ท่านหนึ่งอายุ หกสิบแปด ปี มาปรึกษาเรื่องปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะตอนกลางคืน ต้องตื่นถึง สี่ถึงห้า ครั้ง แพทย์ตรวจต่อมลูกหมาก บอกว่าโตนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับต้องผ่าตัด ให้ยามากิน แต่อาการไม่ค่อยดีขึ้น พอผมถามลงรายละเอียด ปรากฏว่าท่านช่วยตัวเองทุกวัน บางวันสองสามครั้ง ผมแนะนำให้ลดความถี่ลง และมาติดตามอาการ ผลก็คือ อาการปัสสาวะบ่อยลดลงมาก นอนหลับดีขึ้น มีแรงมากขึ้น นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหยุดเลยนะครับ แต่คือคุณต้องเข้าใจร่างกายของตัวเอง และปรับให้เหมาะกับอายุ มาคุยกันเรื่องหัวใจกันบ้างดีกว่า เวลาคุณมีความตื่นเต้นทางเพศ หัวใจจะเต้นเร็วขึ้น ความดันเลือดสูงขึ้น สำหรับคนหนุ่มๆ มันไม่เป็นปัญหา แต่สำหรับคนอายุมากขึ้น โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัว เช่น ความดันสูง เบาหวาน หลอดเลือดตีบ การที่หัวใจต้องทำงานหนักบ่อยๆ มันอาจเป็นอันตรายได้ ผมเคยมีคนไข้อายุ หกสิบห้า ปีมีประวัติหลอดเลือดหัวใจตีบ ใส่สายสวนมาแล้ว อาการดีขึ้นมาก แต่มาฉุกเฉินตอนกลางคืนด้วยอาการเจ็บหน้าอก หายใจไม่อิ่ม หัวใจเต้นเร็ว พอถามประวัติ ปรากฏว่าก่อนเจ็บไม่นาน ท่านเพิ่งช่วยตัวเองเสร็จ และเป็นครั้งที่สามในวันนั้น โชคดีที่ยังไม่ถึงกับหัวใจวาย แต่หัวใจโหลดหนักมาก ต้องนอนโรงพยาบาล สองสาม วัน นี่คือเรื่องจริง และผมไม่ได้พูดเพื่อขู่ให้กลัว แต่อยากให้คุณระวัง โดยเฉพาะถ้าคุณมีโรคประจำตัว แล้วทางออกคืออะไร ผมจะบอกให้ฟังนะครับ ประการแรก คุณต้องเข้าใจว่าความถี่ไม่ใช่คุณภาพ การช่วยตัวเอง สามถึงสี่ ครั้งต่อวัน ไม่ได้หมายความว่าคุณมีความสุขมากกว่า หลายครั้งมันเป็นแค่นิสัย เป็นแค่วิธี หนีความเครียด หนีความเบื่อ หรือหนีความรู้สึกอื่นๆ ลองถามตัวเองดูนะครับ คุณช่วยตัวเองเพราะคุณต้องการจริง ๆ หรือเพราะคุณเบื่อ เครียด เหงา หรือแค่เป็นนิสัย ถ้าคุณตอบได้ตรงไปตรงมา คุณก็จะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น ประการที่ สอง ลดความถี่ลง ไม่จำเป็นต้องหยุดเลย แต่ลดลงให้เหมาะสมกับอายุ ถ้าตอนนี้คุณทำทุกวัน ลองลดเหลือวันเว้นวันก่อน แล้วค่อยๆ ลดเป็น สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ให้ร่างกายมีเวลาฟื้นตัว ประการที่ สาม เปลี่ยนมุมมอง อย่าให้น้ำหนักไปที่จุดสุดยอดอย่างเดียว ให้ความสำคัญกับกระบวนการทั้งหมด ความรู้สึกของร่างกาย การเชื่อมต่อกับตัวเอง การอยู่กับปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า mindful sexuality การมีเพศสัมพันธ์แบบมีสติ หลายคนรีบร้อน รีบให้จบ รีบไปให้ถึงจุดสุดยอด แล้วจบ แต่ลองช้าลง สัมผัสร่างกาย รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง อย่าเพิ่งรีบไปให้ถึงเป้าหมาย ประการที่ สี่ ดูแลสุขภาพโดยรวม กินอาหารดีๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนหลับให้เพียงพอ จัดการความเครียด สิ่งเหล่านี้จะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น และคุณจะมีพลังชีวิตที่ดีขึ้นด้วย ผมมีคนไข้อายุ เจ็ดสิบ ปี เริ่มออกกำลังกาย เดินเร็วทุกวัน กินผักผลไม้มากขึ้น นอนหลับตรงเวลา และลดความถี่การช่วยตัวเองลง หลังจาก สาม เดือน ท่านบอกว่ารู้สึกเหมือนคนละคน มีแรง สมองใส มีความสุขมากขึ้น และที่สำคัญ ความสัมพันธ์กับภรรยาก็ดีขึ้นด้วย ประการที่ ห้า ถ้าคุณมีคู่ครอง พยายามสื่อสาร หลายคนหันไปช่วยตัวเอง เพราะรู้สึกว่าคู่ครองไม่เข้าใจ หรือไม่สามารถตอบสนองได้ แต่ถ้าคุณเปิดใจคุยกัน คุณอาจพบว่าคู่ครองของคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกัน และพร้อมที่จะหาทางออกร่วมกัน การมีเพศสัมพันธ์ในวัยสูงอายุไม่ได้เหมือนตอนหนุ่มๆ แต่มันก็สวยงามในแบบของมัน มันเป็นการเชื่อมต่อ เป็นความอบอุ่น เป็นความเข้าใจกันและกัน ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบหรือเข้มข้นเหมือนเดิม ประการที่ หก ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณควบคุมไม่ได้ ถ้าคุณพยายามลดแล้ว แต่ลดไม่ลง ถ้ามันเริ่มกระทบชีวิตประจำวัน เช่น ไม่อยากออกจากบ้าน ไม่อยากพบปะคน หรือใช้เวลาทั้งวันไปกับเรื่องนี้ นั่นคือสัญญาณว่าคุณอาจต้องการความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ อย่ากลัวที่จะพูดคุยกับแพทย์ เรามีจรรยาบรรณ เราไม่ตัดสิน เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณ และเชื่อผมเถอะ คุณไม่ได้เป็นคนเดียว หลายคนมาปรึกษาเรื่องนี้ และหลายคนก็ดีขึ้นได้ ให้ผมเล่าอีกเรื่องหนึ่ง คุณลุงอายุ เจ็ดสิบห้า ปี มาหาผมด้วยอาการซึมเศร้า ไม่อยากทำอะไร นั่งอยู่บ้านตลอดวัน ภรรยาเป็นห่วงมาก ลูกๆก็เป็นห่วง พอผมนั่งคุยกันนานๆ ท่านค่อยๆเปิดใจ บอกว่าท่านรู้สึกผิด ท่านช่วยตัวเองมาตลอดชีวิต แม้จะมีภรรยา และตอนนี้ยิ่งทำบ่อยขึ้น แต่ยิ่งทำยิ่งรู้สึกเหงา ว้าเหว ไม่มีความสุข ผมบอกท่านว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด แต่คุณอาจใช้วิธีที่ไม่เหมาะกับตัวเองอีกต่อไป เราคุยกันถึงวิธีจัดการความเครียด วิธีเชื่อมต่อกับคนรอบข้าง และวิธีดูแลตัวเองให้ดีขึ้น หลังจากนั้นหลายเดือน ท่านมาตรวจตามนัด มีรอยยิ้ม บอกว่าเริ่มออกไปเดินเล่นทุกเช้า เข้าชมรมผู้สูงอายุมีเพื่อนใหม่ และความสัมพันธ์กับภรรยาก็ใกล้ชิดกันมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณเข้าใจ การช่วยตัวเองไม่ใช่ศัตรู มันเป็นเพียงเครื่องมือ แต่ถ้าคุณใช้ผิดวิธี มันก็สามารถทำร้ายคุณได้ เหมือนมีดในครัว ถ้าใช้ถูกต้องก็เป็นเครื่องมือที่ดี แต่ถ้าใช้ผิดก็อันตราย ด้วยความใส่ใจเพียงเล็กน้อย การช่วยตัวเองสามารถกลายเป็นแหล่งพลังงาน และความเป็นอยู่ที่ดี แทนที่จะเป็นความเสียใจหรือความหงุดหงิด ผมอยากให้คุณจำไว้ สามสี่ ข้อนี้นะครับ หนึ่ง ฟังร่างกายของคุณ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย อ่อนล้า หงุดหงิด นอนไม่หลับ นี่อาจเป็นสัญญาณว่าคุณต้องการการปรับเปลี่ยน สอง ความถี่ไม่ใช่คุณภาพ น้อยแต่มีคุณภาพดีกว่ามาก แต่ไม่มีความหมาย สาม ดูแลสุขภาพโดยรวม กินดี นอนหลับดี ออกกำลังกาย จัดการความเครียด ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน สี่ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ แพทย์อยู่ที่นี่เพื่อคุณ ไม่ใช่เพื่อตัดสินคุณ และ ห้า จำไว้ว่าคุณคุ้มค่ากับชีวิตที่แข็งแรง มั่นใจ และมีความสุข ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ผมหวังว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องไม่ง่ายที่จะพูดถึง แต่การพูดถึงมันคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณมีคำถาม ข้อสงสัย หรืออยากคุยเรื่องนี้เพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรือถ้าคุณต้องการความเป็นส่วนตัว ก็ปรึกษาแพทย์ของคุณได้เลย ทุกคำถามของคุณมีความหมาย ทุกความกังวลของคุณสำคัญ และถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรักได้ด้วยนะครับ เพราะอาจมีคนในครอบครัวคุณ เพื่อนของคุณ หรือคนรู้จักของคุณที่กำลังเผชิญปัญหานี้อยู่ แต่ไม่กล้าพูด การแชร์ความรู้อาจช่วยเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนได้ ผมอยากให้คุณรู้ว่า อายุมากขึ้นไม่ได้ หมายความว่าชีวิตจะแย่ลง ถ้าคุณดูแลตัวเองดี เข้าใจร่างกายของตัวเอง และปรับตัวให้เหมาะสม คุณสามารถมีชีวิตที่สมบูรณ์ มีพลังชีวิต และมีความสุขได้ในทุกช่วงอายุ จำไว้นะครับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณไม่ได้ผิดปกติ และคุณสมควรจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ และถ้ามีอะไรผิดปกติ อย่าลืมไปพบแพทย์เสมอ สุขภาพของคุณคือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ